บทที่สี่ครูร้อยช่าง ครูร้อยช่างมานั่งแถวหน้าแล้วกราบสมภารอีกครั้งหนึ่งพูดเสียงดังฟังชัดว่า ดิฉันจะพาหลานชายมาจำพรรษาที่วัดนี้ค่ะ ท่านกรุณารับไว้ได้หรือไม่ เขาลือกันว่าสมภารวัดนี้ ท่านเป็นนักพัฒนา ดิฉันก็อยากให้หลานชายมาอยู่กับท่าน และจะบวชที่วัดไหนล่ะ สมภารถาม รู้สึกตะขั้นตะครอร้อนร้อนหนาวหนาวกลัวครูร้อยช่างจะจำท่านได้ วัดกุดีทองค่ะ บวชที่วัดนั้นและมาจำพรรษาที่วัดนี้ จะได้เรียนกรรมฐานกับท่านด้วย เขาเป็นหลานผู้ชายคนเดียวของตระกูลค่ะ เป็นลูกชายคนเดียวของน้องชายดิฉัน น้องชายของดิฉันเป็นลูกชายคนเดียวของคุณพ่อ คุณพ่อเป็นลูกชายคนเดียวของคุณปู่ ครูร้อยช่าง แล้วคุณปู่เป็นลูกชายคนเดียวของคุณทวดหรือเปล่า ท่านถามอย่างนึกสนุก ไม่ทราบค่ะ เพราะคุณปู่เสียชีวิต ตั้งแต่ดิฉันเป็นเด็ก ถ้ารู้มาก่อนว่าท่านสมภารอยากทราบ ดิฉันก็จะถามคุณพ่อ ครูวัยหกสิบเศษ ตอบแบบประชดประชันใจก็นึกคิดว่าเอ เสียงอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้ เราเคยเห็นที่ไหนหนอ ขอประทานโทษ ท่านสมภารชื่ออะไรคะ หล่อนถามเพราะนึกไม่ออกจริงๆว่าเคยพบพระรูปนี้ที่ไหนมาก่อน ยังไม่ทันสมภารจะตอบ หล่อนก็โพร่งออกมาว่า เจริญจรุนรัตน์ใช่ไหม ใช่แล้วจ้ะ โยม โยมครูสบายดีหรือ ปลดเกษียณมากี่ปีแล้ว เห็นว่าไม่มีทางหลีกเลี่ยงอีกต่อไป พระหนุ่มจึงทักทายครูที่เคยสอนท่านมา และท่านก็เป็นเด็กซุกซนถึงขนาดเอาไม้แหย่ก้นครูเพียงต้องการเพื่อให้ถูกไล่ออก ครูร้อยช่างไม่ตอบคำถาม ภาพแห่งอดีตย้อนกลับมาปรากฏในมโนทวารอีกครั้ง เมื่อได้มานั่งต่อหน้าจำเลย หล่อนจ้องมองพระเจริญอย่างจะกินเลือดกินเนื้อ ดูทีหรือ จีวรที่นุ่งห่มขาดวิ่นมีรอยถูกไฟไหม้ มั้ง จึงพูดโกรธโกรธว่า ท่านมาบวชก็ดีแล้ว จะได้ไม่ไปเกเรเกตุงกับใครเขาอีก หากไม่มีญาติโยมนั่งอยู่ หล่อนก็คงจะพูดว่า จะได้ไม่ไปเที่ยวเอาไม้แหย่ก้นใครเขาอีก ยิ่งคิดถึงความหลัง ความแค้นก็ยิ่งปะทุขึ้นจนแน่นในหัวอก ในที่สุดจึงพูดขึ้นว่า ดิฉันเปลี่ยนใจแล้ว จะไม่เอาหลานมาอยู่วัดนี้ ไม่อยากให้เขาต้องกลายเป็นโจร การพูดแรงๆ เป็นทางหนึ่งที่จะระบายความแค้น แล้วจึงกราบปลกปลกสามครั้ง หันไปบอกหลานชายว่า ไอ้หนู เรากลับกันเถอะ จำพรรษาที่วัดกุดีทองน่ะดีแล้ว อย่าได้มาอยู่ที่วัดนี้เลย โยมครูใจเย็นๆจ้ะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็อย่าเอามาคิดให้จิตเศร้าหมองไปเปล่าๆ อาตมาก็ถูกทำโทษสมควรแก่ความผิดแล้วนี่นา อย่าผูกความโกรธไว้เลย อาตมาขออโหสิกรรม นี่ก็ตั้งใจว่าจะบวชไปจนตลอดชีวิต สมภารหนุ่มพูดหมายที่จะให้ครูหายโกรธ แต่ครูร้อยช่างกลับว่า เพราะท่านเห็นว่าไม่มีใครก็จะเอาคนเกเรเกตุงไปทำลูกทำผัวต่างหากล่ะ เห็นครูโมโห พระหนุ่มยิ่งยั่วว่า คงไม่เกี่ยวกับเรื่องคู่ครองกะมัง เพราะบางคนไม่เกเรเกตุง แต่หาคู่ครองไม่ได้ก็มี คราวนี้ครูร้อยช่างยิ่งโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง รีบลุกออกไปจากที่นั่นโดยไม่ล่ำลา หลานชายที่มาด้วยลุกตามออกไปโดยไม่รู้อิโนอิเน ป้าของเขาชอบทำอะไรแผลงๆแบบนี้เป็นประจำ นี่หากไม่เกรงใจว่าเป็นพี่สาวคนเดียวของบิดา ก็คงจะเลิกคบไปนานแล้ว นั่น ครูของสมภารละจ๊ะ นางแต้มถามขึ้น ถูกแล้วจ้ะโยม ครูของอาตมาเขาขี้โมโหอย่างนี้เอง ใจจริงไม่มีอะไรหรอก ท่านรีบพูดกลบเกลื่อน ท่านไปทำอะไรให้แกเขาล่ะ ดูท่าทางแกยังไม่หายโกรธเลย คราวนี้คนถามคือนางแช่ม ก็อย่าแกเล่นตามประสาเด็กซนน่ะโยม ไม่นึกว่าแกจะโกรธยั่งยืนอย่างนี้ อาตมาถูกครูใหญ่ลงโทษสะสมกับความผิดแล้ว ลงโทษอย่างไรครับ เฆี่ยนกิโล ถาม ไม่ได้ถูกเฆี่ยนหรอก แค่ถูกไล่ออก ถึงกับไล่ออกใช่เหรอครับ ท่านสมภารไปแย่อะไรโยมครูคนนั้นล่ะครับ เอาเถอะ อย่าไปสนใจเรื่องในอดีต อดีตมันผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง สนใจเรื่องปัจจุบันดีกว่า เมื่อกี้โยมถามว่าการทำบุญสิบแบบมีอะไรบ้างใช่ไหม ใช่จ้ะ อีฉันเป็นคนถามเอง นางโถตอบ นั้นก็ตั้งใจฟังให้ดี อาตมาจะอธิบายให้ฟัง เรื่องนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าชาวพุทธเรามักจะเข้าใจกันว่า การทำบุญนั้นน่ะ ต้องถวายสังฆทาน ทอดผ้าป่าทอดกฐิน สร้างโบสถ์สร้างศาลา คือไปคิดว่าต้องเสียเงินถึงจะได้บุญ ความจริงแล้วน่ะ การทำบุญ อาตมาจะบอกวิธีการทำบุญสิบแบบ ที่เรียกว่า บุญกิริยาวัตถุสิบ และโยมพิจารณาเองก็แล้วกัน ว่าแบบไหนต้องเสียเงินแบบไหนไม่ต้องเสียเงิน การทำบุญแบบไม่ต้องเสียเงินมีเหรอจ๊ะ ถาม นางเข้าใจว่า ถ้าไม่เสียเงินก็ไม่ได้บุญ มีสิ แล้วก็ได้บุญมากกว่าแบบเสียเงินอีกด้วย พระเจริญตอบ แล้วท่านจึงอธิบายว่า บุญกิริยาวัตถุสิบก็ได้แก่ทานามัย คือการทำบุญด้วยการให้ปันสิ่งของ การสร้างโบสถ์สร้างศาลา จะสร้างกี่หลัง ทอดผ้าป่าทอดกฐินสักร้อยครั้ง ก็เป็นทานามัย ได้บุญน้อยกว่าข้อศีลมัย ซึ่งเป็นการทำบุญด้วยการรักษาศีล โยมสร้างโบสถ์สิบหลัง แต่ไม่มีศีลเลย ก็ได้บุญน้อยกว่าการถือศีล แต่ไม่เคยสร้างโบสถ์ การถือศีลเนี่ยได้บุญมากกว่าการสร้างโบสถ์อีกเหรอครับ อุบาสกถาม ถูกแล้ว และก็ได้บุญมากกว่าการถือศีลคือเจริญภาวนา ที่เรียกว่าภาวนามัย โยมมาปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยก็จัดเป็นภาวนามัย ได้บุญมากกว่าการรักษาศีล แปลว่าผมไม่ต้องรักษาศีล แต่มาเจริญภาวนา ได้บุญมากกว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ ไม่ใช่โยมจะเจริญภาวนาไม่ได้ หากไม่มีศีลเป็นพื้นฐาน ต้องรักษาศีลด้วย อย่างโยมมาปฏิบัติเนี่ย โยมก็ต้องสมาทานอุโบสถศีลใช่ไหม ก็เท่ากับโยมได้ทำบุญถึงสองอย่าง คือทั้งศีลมัยและภาวนามัย จึงได้บุญมากกว่าการรักษาศีลเท่านั้น แล้วแบบที่สี่ละจ๊ะ นางโถถาม แบบที่สี่เรียกว่า อปัจจยนะมัย คือการมีสัมมาคารวะต่อพ่อแม่ ครูอาจารย์ เรียกว่าบุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อม ยกตัวอย่างเด็กที่พ่อแม่อบรมมาดี ไปลามาไหว้ เจอคนเฒ่าคนแก่ก็เลี่ยงทางให้ เจอพระก็นมัสการ เพียงเท่านี้ก็ได้บุญแล้ว ส่วนญาติโยมที่เป็นผู้ใหญ่ พ่อแม่ครูอาจารย์ล้มหายตายจาก อาจคิดว่าทำแบบนี้ไม่ได้ ทำได้นะ การอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระสงฆ์องค์เจ้าก็เป็นอปัจจยนะไม แม้ อีฉันกำลังจะเรียนท่านสมภารอยู่พอดี ว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ของอีฉันพากันตายหมดแล้ว อีฉันคงทำบุญแบบนี้ไม่ได้ เหมือนท่านสมภารจะรู้ได้ ตอบให้อีฉันหายข้องใจ ขออนุโมทนาท่านเก่งเหลือเกิน สตรีอายุน้อยที่สุดพูดขึ้น หล่อนคงจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับท่าน แบบที่ห้าละจ๊ะ นางโถรีบถาม เพราะเกรงจะเสียผลประโยชน์อันพึงได้จากการฟังธรรม แบบที่ห้าเรียกว่าเวยาวัจนะไมย บุญสำเร็จด้วยการขวนขวายรับใช้ พูดถึงเรื่องนี้ทำให้อาตมานึกถึง ขอทานสองผัวเมีย ชื่ออะไรก็จำไม่ได้เสียแล้ว บ้านแกอยู่ไผ่ขวางโน่น ทำไมท่านสมภารจึงนึกถึงแกล่ะ นางแต้มถาม เพราะแกใจบุญนะสิ ขอทานเข้ามาได้ แกแบ่งทำบุญครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเอาไปเลี้ยงลูก เวลาวัดวามีงาน แกก็ไปช่วยตัวเป็นเกลียว ถ้าผัวช่วยตักน้ำ ยายเมียก็ช่วยล้างชาม แกชอบฟังเทศด้วยนะ เวลาไปบ้านโยมยายมีเทศมหาชาติ แกก็มาขอทานได้แล้วก็ยังไม่ยอมไป ให้จบก่อน ชาวบ้านเขารักแกกันทุกคน พระหนุ่มเล่าความหลัง ยังจำภาพขอทานสองผัวเมียได้ติดตา แสดงว่าได้บุญหลายอย่าง ชาติหน้าคงไม่ต้องไปเกิดเป็นขอทานอีก อุบาสกว่า ก็คงจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าชาติเนี้ย แกก็ไม่ได้เป็นขอทานแล้ว เพราะว่าลูกๆแกโตขึ้นมีการมีงานทำ ก็เลยไม่ให้พ่อแม่มาเป็นขอทานอีกต่อไป ตอนตาผัวตายอาตมายังไปเผาศพแกเลย นิมนต์ท่านสมภารเทศเรื่องการทำบุญต่อเถอะจ้ะ คนกลัวเสียผลประโยชน์รีบนิมนต์ ถึงข้อไหนแล้วล่ะโยม ข้อห้าจ้ะ นางตอบ ข้อหกหรือ ข้อหกเรียกว่า ปฏิทานามัย บุญสำเร็จด้วยการเฉลี่ยส่วนแห่งความดีให้ผู้อื่น เช่นว่า โยมมาทำบุญที่วัด พอกลับไปบ้านโยมก็บอกลูกหลานว่า อย่าเอาบุญมาฝาก ปู่เอาบุญมาฝาก หรือว่าโยมอุทิศไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว จะเป็นบุพการีก็ดี มิตรสหายหรือเจ้ากรรมนายเวรก็ดี เรียกว่าปัตติทานามัย แต่ถ้าคนอื่นเขาไปทำบุญมาแล้วแบ่งให้เรา เช่นบอกว่า ฉันไปเข้ากรรมฐาน เอาบุญมาฝากจ้ะ เราก็ยกมือขึ้นสาธุ อนุโมทนาบุญกับเขา เราก็ได้บุญ เรียกว่าปัตตานุโมทนามัย เป็นข้อที่เจ็ด ส่วนข้อที่แปดกับข้อที่เก้า คือธรรมัสวนามัย และธรรมเทศนามัย โยมฟังอาตมาเทศ โยมก็ได้บุญ อาตมาเทศให้โยมฟัง อาตมาก็ได้บุญ เพราะธรรมสวนามัยก็คือ บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม ส่วนธรรมเทศนามัยนั้น คือบุญสำเร็จด้วยการสั่งสอนธรรม งั้นพระก็ได้โปรดโยมตรงที่สามารถทำบุญแบบที่เก้าได้ แต่ว่าโยมทำได้แค่แบบที่แปด อย่างนั้นใช่ไหมครับ อุบาสกกังขา ทั้งพระทั้งโยมสามารถทำบุญแบบที่แปด แล้วก็แบบที่เก้าได้ ก็เวลาที่โยมมาปฏิบัติเนี่ยนะ พอกลับไปบ้าน ก็ไปสอนลูกหลานให้เดินจงกรม ให้นั่งภาวนา ก็จัดเป็นธรรมเทศนาใหม่ หรือว่าสอนให้เขาละเว้นจากการทำชั่ว สอนให้ทำความดี ก็เข้าข่ายแบบที่เก้าแล้ว ทำไมจะทำไม่ได้ นิมนต์ต่อข้อสุดท้ายเลยจ้ะ นางโถนิมนต์อีก ข้อสุดท้ายนี่สำคัญที่สุด แล้วก็ได้บุญมากที่สุด ข้อนี้มีชื่อว่า ทิฏฐุชุกรรม คือบุญสำเร็จด้วยการทำความเห็นให้ตรง ซึ่งก็คือการสร้างสัมมาทิฏฐิ หรือว่าความเห็นชอบให้เกิดขึ้นในตน เพราะถ้ามีข้อสิบแล้วข้ออื่นๆ ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าก็จะตามมา แต่ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ข้อหนึ่งถึงเก้าก็ไม่มี จริงไหม จริงจ้ะ จริงครับ ทั้งโยมหญิงโยมชายตอบพร้อมกัน เอาละ ทีนี้อาตมาก็จะตั้งคำถาม โยมช่วยตอบหน่อยนะ อาตมาถามว่า การทำบุญทั้งสิบแบบนี้ ถ้าแบ่งอย่างกว้างๆออกเป็นสามแบบ คือทานามัย ศีลมัย และภาวนามัย แล้วก็เอาเจ็ดข้อที่เหลือสงเคราะห์เข้าในสามข้อนี้ โยมลองช่วยกันคิดซิว่า ข้อสี่ถึงข้อสิบจะสงเคราะห์เข้าข้อใดบ้าง อีฉันจำชื่อไม่ได้แล้ว เรียกเป็นข้อข้อดีกว่านะ อีฉันว่า ข้อสี่กับข้อห้าสงเคราะห์เข้าในข้อสองคือศีลมัย ข้อหกข้อเจ็ดสงเคราะห์เข้าในข้อที่หนึ่งคือทานมัย ข้อแปดข้อเก้าจัดเข้าในข้อที่สามคือภาวนามัย ส่วนข้อสุดท้ายอีฉันว่าเข้าได้ทั้งสามข้อ นางโถตอบมิเสียแรงที่สนใจฟังด้วยว่านางเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง แม้จะจำชื่อไม่ได้หมดทุกข้อก็ตาม โยมแต้มล่ะ เห็นด้วยกับโยมโถไหม อีฉันไม่ทราบจ้ะจำไม่ได้ แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไร ก็อีฉันไม่ได้เรียนหนังสือ อ่านก็ไม่ออก เขียนก็ไม่ได้ นางแต้มแก้ตัวไกลๆโยมโถเรียนหนังสือหรือเปล่า ท่านถามนางโถ ไม่ได้เรียนจ้ะ อีฉันอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เหมือนนางแต้มเขานั่นละจ้ะ อีฉันก็ไม่ได้เรียน นางแช่มตอบ ทั้งที่สมภารยังไม่ได้ถาม นางกลัวจะถูกถามนั่นเอง เอาละ เป็นอันว่าที่โยมโถตอบมานั้นน่ะ ถูกต้องทุกอย่าง ทีนี้ญาติโยมก็เข้าใจแล้วใช่ไหมว่า การทำบุญนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไป แถมยังได้บุญมากกว่า คนมักเข้าใจผิดกันว่าทำบุญต้องใช้เงิน ก็เลยกลายเป็นซื้อบุญไป นั่นสิครับ ผมเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่า เราสามารถทำบุญได้โดยไม่ต้องใช้เงิน นี่ถ้าท่านสมภารไม่ชี้แจง พวกผมคงยังไม่ทราบ เพราะไม่มีพระรูปไหนสอนอย่างนี้มาก่อน มีแต่ท่านบอกบุญ โยมทอดผ้าป่าสิ ทอดกฐินสิ จะได้บุญได้อานิสงส์ คือท่านสอนแค่ทานามัย ส่วนอีกเก้าข้อท่านไม่สอน ถึงสมภารองค์ก่อนท่านก็ไม่เคยสอน อุบาสกพูดพาดพิงไปถึงสมภารที่มรณภาพไปแล้ว โยม โยมอย่าไปพูดตำหนิอย่างนั้นเลย ท่านก็มรณภาพไปแล้ว บาปกรรมเปล่าๆ เณรเฉลียวเตือน รู้สึกไม่พอใจบุรุษนั้น ที่มาว่าสมภารที่เคยอุปการะตนมาก่อน นั่นสิ โบราณท่านว่า อย่าตีคนตาย หมายความว่าอย่าไปเอาคนตายมาโจมตี เพราะเขาไม่มีโอกาสลุกขึ้นมาชี้แจงแถลงไข ท่านสอนไว้เป็นคำสอนคล้องจองกันว่า อย่าข้ามคนล้ม อย่าข่มคนรู้ อย่าขู่คนกล้า อย่าท้าคนพาล อย่าวานคนร้าย อย่าขายคนรัก อย่ากักคนรีบ อย่าบีบคนบอบ อย่าชอบคนชั่ว อย่ายั่วคนดี อย่าตีคนตาย จำได้แล้วให้นำไปประพฤติปฏิบัติ ไม้ล้มข้ามได้ แต่คนล้มอย่าข้าม แม่ชีรูปหนึ่งเดินเข้าประตูมา ญาติโยมพากันเลี่ยงทางโดยไม่ต้องให้สมภารบอก กราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งแล้ว แม่ชีจึงพูดขึ้นว่า ฉันชื่อก้อนทองจ้ะ จะมาขออยู่วัดนี้ มาจากไหนล่ะโยม อยู่ที่วัดไหน พระเจริญถาม วัดกระโจมทองจ้ะ แต่อยากมาอยู่วัดป่ามะม่วง ทำไมถึงอยากมาอยู่ที่นี่ล่ะ วัดกระโจมทองอยู่ไม่สบายหรือ ถึงได้อยากย้ายวัด ก็สบายดีจ้ะ คือฉันฝันสามคืน ฝันว่าเทวดาสั่งให้มาอยู่ที่วัดป่ามะม่วง เทวดาบอกว่า เขาอยู่ที่ต้นพิกุลหลังโบสถ์ ฉันมาก็เห็นต้นพิกุลจริงๆ ขอให้ฉันอยู่เถอะนะท่าน แม่ชีวัยแปดสิบเศษขออนุญาตหลังจากเล่าให้ท่านฟังแล้ว เอาเถอะไหนๆก็เป็นคำสั่งของเทวดา อาตมาเป็นมนุษย์หรือจะบังอาจไปขัดขืน สมภารวัดป่ามะม่วงพูดยิ้มยิ้ม ญาติโยมที่นั่งณที่นั้น ต่างพากันอยากรู้ว่า เทวดาหน้าตาเป็นอย่างไร